สำหรับท่านใดนะครับที่ปลูกหญ้าไนแล้วนะครับแล้วมีหญ้าพันธุ์พื้นเมืองหรือหญ้าที่ไม่ต้องการมาเกิดในแปลงของท่านนะครับจะมีวิธีแก้ไขหรือดำเนินการอย่างไรมาติดตามรับชมคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับก WasanNoy Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่แปลงหญ้าไนนะครับด้านหลังซึ่งตัดมาแล้วสามรอบด้วยกันนะครับแต่ก็ยังมีหญ้าพันธุ์พื้นเมืองเกิดอยู่นะครับปนอยู่นะครับจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับไปดูวิธีการจัดการของผมเลยนะครับไปดูกันเลยครับ อ่าอย่างที่บอกนะครับตรงนี้ก็เป็นแปลงหญ้าไนนะครับซึ่งในพื้นแปลงนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหญ้าพันธุ์พื้นเมืองนะครับอ่าหญ้าที่เราไม่ต้องการแบบนี้เลยนะครับนี่นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นหญ้าที่เราไม่ต้องการที่เขาเกิดขึ้นเองหลากหลายมากนะครับอ่านะครับใครที่มีปัญหาแบบนี้นะครับก็เรียกง่ายๆคือวัชพืชนั่นแหละนะครับที่เราไม่ต้องการนะครับก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับแล้ววิธีการป้องกันนะครับอ่าอันดับแรกเลยนะครับอ่าผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าเนาะการป้องกันอันดับแรกเลยเราควรจะไถ ไถพื้นที่นาที่เราจะทำปลูกหญ้านะครับ ไถ สักหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะครับอ่าไถไว้ไถตากดินสักสองรอบนะครับอ่าหลังจากนั้นเราปล่อยน้ำนะครับแล้วก็หมักหมมไว้เพื่อให้เขาให้หญ้าเขาย่อยสลายนะครับสักเป็นอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็ทำการเพาะปลูกนะครับอาจจะทำให้ปริมาณของหญ้านะครับพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเขาลดน้อยลงนะครับนี่คือวิธีแรกนะครับให้ไถตากดินไว้สักสองรอบนะครับหลังจากนั้นให้ปล่อยน้ำนะครับแช่เพื่อให้หญ้าพันธุ์พื้นเมืองเขาเน่านะครับก็จะทำให้หญ้าที่เราไม่ต้องการนะครับลดลงนะครับนี่คือวิธีแก้ไขข้อแรกนะครับส่วนวิธีแก้ไขข้อที่สองนะครับคือสมมุติว่าเราหว่านพันธุ์หญ้าไนนะครับ ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะมีหญ้าพันธุ์ที่เราไม่ต้องการอยู่แล้วเขาเกิดขึ้นมานะครับ ให้เราตัดก่อนนะครับตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับหลังจากนั้นพอเขา เกิดขึ้นนะครับพอหญ้าเขาเกิดขึ้นมานะครับช่วงอาทิตย์แรกให้เราพยายามนะครับพยายามเสาะหาหญ้าที่เราไม่ต้องการนะครับเขาจะเกิดขึ้นมานะครับ ให้เราขุดเจาะนะครับขุดเล็มออกนะครับเหมือนเหมือนกับเวลาเราปลูกข้าวเนาะเวลาเราปลูกข้าวเราก็จะทำการขุดหญ้าที่ไม่ใช่ข้าวเนาะเอาหญ้าตัวนั้นออกเหมือนกันเลยลักษณะเดียวกันพยายามเดินไปแปลงนะครับอ่านี่อย่างเห็นใช่ไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยหญ้าที่ อย่างตัวนี้คือหญ้าที่เราไม่ต้องการ แล้วก็ดึงออกถอนออกนะครับ ขุดออกเจาะออกนะครับ แล้วก็ทิ้งไปนะครับ ก็จะเหลือแค่หญ้าไนแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ประสบปัญหาเหมือนผมนะครับ ก็ทำสูตรผมได้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าแปลงแรกหรือว่าตอแรกเนี่ยหญ้าไนกับหญ้าพันธุ์พื้นเมืองเนี่ย นะครับ เขาจะมีปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับ ใครที่หว่านหนาหรือหว่านบางก็จะมีปัญหาเหมือนกันเลยก็คือจะมีหญ้าพันธุ์พื้นเมืองเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ใช้วิธีผมได้เลยนะครับ ก็คือใช้วิธีการ ตัดไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ หลังจากนั้นพอเขาขึ้นมาสักหนึ่งอาทิตย์เราก็เดินตามแปลง นะครับ เดินตามแปลงแล้วก็หาหญ้าที่เราไม่ต้องการ นะครับ หาที่หญ้าที่เราไม่ต้องการถอนออกดึงออกซะนะครับอ่าอย่างที่เห็นแบบนี้นะครับ นี่คือหญ้าที่เราไม่ต้องการเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนหญ้าไนท์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับเขาจะเป็นต้นเรียวๆแบบนี้ นี่คือหญ้าไนท์นะครับ ส่วนที่หญ้าที่เราไม่ต้องการเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเราก็ดึงออกซะนะครับอ่า ดึงออกซะนะครับ นี่นะครับ ดึงออกให้เรียบร้อย อย่างนี้นะครับ ดึงออกเลยนะครับ แล้วก็โยนทิ้งนะครับ นี่คือวิธีการจัดการนะสำหรับคนที่ ซีเรียสเรื่องหญ้าพันธุ์อื่นที่เขาเกิดขึ้นมาที่เราไม่อยากได้เลยนะครับ เราก็สามารถถอนหรือดึงออกแบบนี้เลยนะครับ นี่คือวิธีการจัดการ ขั้นตอนที่สองแล้วนะครับ กรณีที่เราปลูกไปแล้วแล้วมีหญ้าพันธุ์พื้นเมืองอย่างอื่น อ่าปนขึ้นมาเนาะนี่นะครับ แล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับ ดึงออกแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ ดึงออกแล้วก็ทิ้งเลยนี่ดึงแบบนี้เลย นี่ดึงแบบนี้นะครับ อ่า การสังเกตนะครับ ก็ไม่ยากนะครับหญ้าพันธุ์อื่นกับหญ้าไหนสังเกตง่ายมากนะครับ เพราะว่าเขาจะมีลำต้นที่เล็กนะครับ นี่คือหญ้าพันธุ์อื่นที่เราไม่ต้องการจะเป็นลำต้นแบบนี้นะครับลำต้นเหมือนข้าว ส่วนหญ้าไหนนะครับเขาจะมีต้นแบบนี้ นะครับ ให้ดูอีกที นี่นี่ลำต้นแบบนี้นี่ประมาณ หนึ่งอาทิตย์กว่านะครับ สามารถยาวได้เกือบเข่าเลยนะครับ นี่คือหญ้าไน ก็มีปัญหากันทุกที่นะครับ เพราะว่าวัชพืชนะครับ พอเขาได้ปุ๋ยได้ดินได้น้ำนะครับ เขาก็จะงามขึ้นมาเองบางที เราไม่ได้เราไม่ได้ปลูก แต่เขาก็อยากจะขึ้นมาเนาะเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะเป็นตอหนึ่งตอสองตอสามตอสี่นะครับ เขาก็จะขึ้นมาอยู่แล้วนะ ก็พยายาม ตอนช่วงระยะสักอาทิตย์แรกนะครับ อาทิตย์กว่าๆนี่เราก็เดินดูแปลงของเรานะครับ เดินดูแปลงของเรา ถ้าเห็นหญ้าที่เราไม่ต้องการแล้วก็ถอนทิ้งได้เลยนะครับ ดึงถอนหรือจะเอาจอบขุดแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสว่า เอ๊หญ้าจะห่างไปไหมนะครับ หรือจะทำให้ระบบหญ้าเสียหายไหมนะครับ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าหญ้าไหนเขาเกิดขึ้นเร็วนะครับ หลังจากนี้สักหนึ่งอาทิตย์เดียวเดี๋ยวเขาลามมา เดี๋ยวเขาลามเกิดขึ้นมาเองนะครับ อ่าสำหรับคนที่ซีเรียสนะครับ อ่าหรือว่าอยากจะเพาะพันธุ์หญ้านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับอ่าทวนอีกทีนะครับ ขั้นตอนแรกคือให้ไถ ให้ไถสักสองรอบก่อนตากดินให้แห้งก่อนนะครับ รอบที่หนึ่งผ่านไป รอบที่สองผ่านไป ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นปล่อยน้ำ เราก็แช่น้ำหมักไว้เลยอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่คือวิธีการแรกเนาะส่วนวิธีการที่สองก็คือ ให้ตัดนะครับ ตัดเสร็จปุ๊บเราก็ ผ่านไปสักหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นก็มาถอนดึงเล็มหญ้าออกที่หญ้าที่เราไม่ต้องการนะครับ นี่ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนตัดสามตัดสี่เราจะเดินดูอีกทีก็ได้นะครับ ก็เป็นวิธีการจัดการสำหรับหญ้าที่เราไม่ต้องการเนาะอ่าบางคนอยากจะปลูกหญ้าแล้วไปทำพันธุ์นะครับ ก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นตอที่สามแล้วนะครับ อ่าตั้งแต่ตอแรกตอสองตอสามนะครับ ผมก็ทำการถอนดึงตลอดเลยนะครับ พอตัดแล้วนะครับ ปล่อยน้ำใส่นะครับ หลังจากหนึ่งอาทิตย์ผมก็ใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะแล้วก็จะเกิดขึ้นประมาณนี้ ผมก็เดินถอนตลอดนะครับ แต่ก็ยังมีหญ้าพันธุ์พื้นเมืองที่เราไม่ต้องการเกิดขึ้นมาตลอดเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆมาฝากกับพี่น้องที่กำลังคิดจะปลูกหญ้าอยู่ เพื่อจะทำพันธุ์หรือ ต้องการหญ้าไนท์ อ่ามีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ของหญ้าไนท์ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ามีความหนาแน่นที่ เหลือแต่หญ้าไนท์ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องหญ้าพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ว่าเขาจะมาเกิดนะครับ เขามาเกิดแน่นอนนะครับ บางบางครั้งอาจจะโดนลมนะครับ พัดผ่านเมล็ดหญ้ามาโดนแปลงเรานะครับหญ้าอื่นก็จะมาเกิดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะตัดกี่รอบกี่รอบนะครับ เมื่อมีปุ๋ยมีน้ำมีดินสภาพบรรยากาศโอเคเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตเขาก็จะขึ้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครซีเรียสนะครับสำหรับคนที่ซีเรียสว่าอยากได้หญ้าไนท์อ่ะนะมีในเปอร์เซ็นต์ที่สูงๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าในแปลงผมก็จะมีแบบ อ่าเป็นที่โล่งๆแบบนี้ก็มีนะครับ ซึ่งผมถอนออกไปแล้วนะครับ อ่าถอนออกไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นหญ้าไนท์นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นหญ้าไนท์ที่ เหลือไว้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ก็ทำการถอนออกได้นี่ นะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ทำการถอนออกได้ ใครที่ซีเรียสเรื่องหญ้าไนท์เนาะ ถอนออกไปเลยนะครับ ทำเหมือนข้าวเลยครับ อ่า ที่เราไปถอนหญ้าออกจากแปลงนาข้าวเหมือนกันเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะโล่งแบบนี้นะครับ พอโล่งสักพักหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวหญ้าไนท์เขาก็จะเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเนาะนะครับทำไมถึงแนะนำให้มาถอนช่วงระยะอาทิตย์แรกนะครับ ต้องบอกก่อนว่า หญ้าไนท์นะครับ พอเขาหนึ่งอาทิตย์แรกนะครับเขาจะโตขึ้นมาก่อน นะครับ ตัวนี้ประมาณอาทิตย์ครึ่งแล้วนะครับ เขาโตขึ้นมาแบบนี้ลักษณะเขาจะทำให้เราจำแนกได้ว่าเอ่อตัวนี้เป็นหญ้าไนท์นะครับ ตัวนี้เป็นหญ้าพันธุ์พื้นเมืองนะอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเรา มาถอนตอนที่มันหนาๆแล้วนะครับ ก็จะประสบปัญหาเรื่องหญ้าไนท์เขาจะปกคลุมนะครับ ปกคลุมทำให้เราหาต้นตอหรือว่า ต้นต้นของหญ้าอื่นหญ้าพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยหาไม่ค่อยเจอนะครับ ซึ่งระยะเวลาในการเดินถอนแบบผมเลยนะครับ อยู่ช่วงประมาณอาทิตย์ อาทิตย์แรกก็จะถือว่าเหมาะ ในการเดินถอนหญ้าที่เราไม่ต้องการเนาะสำหรับคนที่ ซีเรียสนะครับ เรื่องหญ้าไนท์นะครับ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอ่อหรือว่าหญ้าไนท์มีหญ้าอื่นมาปนนะครับ ก็ใช้ สูตรนี้ผมไป ทำการถอนที่ไร่ของท่านได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับในการปลูกหญ้าไนท์นะครับ สำหรับคนที่นำหญ้าไนท์ไปปลูกแล้วนะครับ แล้วประสบปัญหาเหมือนกับผมนะครับ ก็สามารถนำเทคนิคนี้หรือเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ต้องย้ำก่อนนะครับว่าหญ้าไนท์เมื่อเราปลูกเนี่ยต้องมีหญ้าอื่นปนแน่นอนนะครับ เราจะแก้ปัญหาไหมนะครับ แต่ถ้าเราจะแก้ปัญหา ในขั้นตอนที่หนึ่งก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนขั้นตอนที่สองพอมันเกิดแล้วไม่ซีเรียสต้องการหญ้าให้วัวอยู่แล้วนะครับ ที่ไม่ซีเรียสเนาะก็ไม่ต้องทำนะครับ ก็ปล่อยอย่างนี้ พอเราตัดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ หญ้าอื่นโตไม่ทันก็จะเหลือหญ้าไนท์อย่างเดียวนะครับ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการตัดหลายรอบหน่อยนะครับ บางบางแปลงอาจจะตัดเป็นปีนะครับ บางแปลงอาจจะตัดสักหกเดือนก็มีแต่หญ้าไนท์แล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะส่วนแปลงไหนที่ยังมีหญ้าอื่นปนอยู่นะครับ อยากจะได้หญ้าที่ มีปริมาณหญ้าไนท์ที่มากกว่าหญ้าพันธุ์พื้นเมืองก็สามารถทำวิธีผมได้ก็คือ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ก็สามารถถอนนะครับหญ้าอื่นออกนะครับ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆมาฝากกับพี่น้องที่เลี้ยงสัตว์กันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม WasanNoy ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ